สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันกับรายการ Researcher Talk นะคะ หรือคุยกับนักวิจัยคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สำหรับ อี พี นี้เนี่ยเป็น อี พี ที่สองค่ะนะที่เราจะมาพูดคุยกับคณาจารย์นะคะ ซึ่งขอทุนวิจัยจากคณะนิติศาสตร์เรา สำหรับ อี พี นี้นะคะ เราได้รับเกียรตินะคะจากท่านอาจารย์ผู้เป็นผู้วิจัยในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะ ก็คือท่านอาจารย์ดอกเตอร์ภัทรวรรณจงจิต อาจารย์สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับอาจารย์ภัทรวรรณนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเรียกท่านอาจารย์ตั้มนะคะเป็นชื่อเรียกสั้นๆกันนะคะสำหรับการพูดคุยในครั้งนี้ค่ะแต่เหมือนเดิมค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่เราจะไปลงเรื่องรายงานการวิจัยนะคะ ที่อาจารย์ท่านส่งมาเนี่ยนะคะ ก็อยากจะชวนอาจารย์ตั้มคุยสักนิดนึงก่อนนะคะ ว่าณปัจจุบันเนี่ยอาจารย์ตั้มสอนวิชาอะไรหรืออาจารย์จับวิชาด้านไหนอยู่ที่คณะนิติศาสตร์ค่ะ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทางฝ่ายวิจัยมากนะคะ ที่ให้โอกาสมานำเสนอผลการวิจัยในวันนี้ค่ะ ก็สำหรับในปัจจุบันก็สอนทางด้านกฎหมายตลาดหลักทรัพย์ กฎหมายสถาบันการเงินค่ะ กฎหมายการค้าระหว่างประเทศและศุลกากร แล้วก็กฎหมายการลงทุนระหว่างประเทศค่ะ
อือฮึอาจารย์ก็สอนทั้งระดับปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็อาจจะรวมถึงปริญญาเอกด้วย
ค่ะแล้วก็ ค่ะ ก็มีได้ไปมีโอกาสได้ไปบรรยายค่ะ ให้กับปริญญาเอกบ้างบางหัวข้อค่ะ ค่ะ
ค่ะสำหรับรอบนี้นะคะ เป็นงานวิจัยประเภทที่สองค่ะ ที่ท่านอาจารย์เนี่ยได้รับทุนจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ แต่ว่าท่านอาจารย์เนี่ยทำเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราให้ท่านอาจารย์อธิบายให้เราพวกเราฟังนะคะสำหรับชื่อนั้นอาจจะยาวสักนิดหนึ่งนะคะเอ่อชื่อว่าปัญหาทางกฎหมายเกี่ยวกับความเชื่อมโยงระหว่างมาตรการภาษีกับกฎหมายการลงทุนระหว่างประเทศ การวิเคราะห์เชิงเปรียบเทียบกับข้อพิพาททางภาษีภายใต้องค์การการค้าโลกและข้อเสนอแนะสำหรับประเทศไทยเกี่ยวกับนโยบายภาษี การบัญญัติกฎหมายภาษี การบริหารภาษี และการระงับข้อพิพาท เรียกได้ว่าเป็นงานวิจัยที่รอบด้านทีเดียวนะคะ ที่เกี่ยวกับภาษีทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ในประเทศเรานะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราลองมาสอบถามท่านอาจารย์นะคะว่าเอ่อเหตุผลในการทำหัวข้อนี้นะคะ อาจารย์เริ่มต้นมันจากจากเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็อาจารย์เนี่ยได้ตั้งโจทย์วิจัยอะไรไว้สำหรับงานวิจัยชิ้นนี้บ้างค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับที่มาหรือว่าแรงบันดาลใจในการทำวิจัยฉบับนี้ค่ะ ก็มาจาก thesis หรือว่าวิทยานิพนธ์ในระดับปริญญาเอกค่ะ ก็คือว่าในระดับปริญญาเอกจะทำทางด้านการระงับข้อพิพาททางการค้าภายใต้องค์การการค้าโลก หรือว่า World Trade Organization แล้วก็ทำด้านการระงับข้อพิพาททางการลงทุนค่ะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ Investor State Arbitration ทีนี้นะคะเมื่อในปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ก็เลยได้รับโอกาสคือได้รับทุนวิจัยจากคณะนิติศาสตร์ ทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ของมาตรการทางภาษีกับองค์การการค้าโลก ณ ตอนนั้น แรงบันดาลใจที่ได้ก็คือว่ามาจากคดีที่ประเทศไทยอะค่ะแพ้คดีในประเทศฟิลิปปินส์ในองค์การการค้าโลก ซึ่งในคดีนั้นก็คือคดีฟิลิปมอริสนั่นน่ะปรากฏว่าในทั้งเกี่ยวกับเรื่องของตัวกฎหมายภาษีอากรนะคะของเราเนี่ยขัดกับพันธกรณีภายใต้องค์การการค้าโลก
อืม อืม
แล้วก็รวมทั้งการบังคับใช้กฎหมายภาษี หรือว่าการตีความกฎหมายภาษีเนี่ยก็ขัดกับองค์การการค้าโลกอีก แล้วก็ส่วนเรื่องของกระบวนการระงับข้อพิพาททางภาษีของประเทศไทยอะค่ะก็ขัดกับองค์การการค้าโลกเช่นเดียวกัน อันนี้ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจว่าเราน่าจะต่อยอดความรู้ทางด้านกฎหมายการค้าระหว่างประเทศ แล้วก็การลงทุนระหว่างประเทศเนี่ยมาศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างกฎหมายการค้าการลงทุนกับภาษีอากรซะแล้วแหละ ก็เลยเกิดเป็นงานวิจัยฉบับแรกขึ้นมา ซึ่งก็ได้รับทุนวิจัยจากคณะนิติศาสตร์เช่นเดียวกันนะคะ เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างมาตรการทางภาษีกับองค์การการค้าโลก
อืม
อันนั้นก็เล่มใหญ่พอสมควร
พอดีเรายังไม่ได้เรายังไม่ได้ชวนอาจารย์มาคุยนะสำหรับเล่มนั้นแต่ว่าเดี๋ยวเรามาเล่มนี้ก่อน
ได้ ค่ะ ใช่ ใช่
ค่ะ
ค่ะเล่มนี้ก็เป็นการต่อยอดเล่มนั้นเลยค่ะพี่ปานก็คือหลังจากที่ขออนุญาตเรียกตัวเองว่าตั้มก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะได้ค่ะ
หลังจากที่ตัวตั้มได้ผลวิจัยของงานวิจัยฉบับแรกแล้วตั้มก็ต่อยอดโดยการศึกษาในแง่ของ comparative study หรือว่าการศึกษาวิเคราะห์เชิงเปรียบเทียบระหว่างผลการวิจัยฉบับก่อนหน้าค่ะแล้วก็เอามาเปรียบเทียบว่าเอ๊ะแล้วมาตรการทางภาษีต่างๆไม่ว่าจะเป็นนโยบายภาษีกฎหมายภาษีการบังคับใช้กฎหมายภาษีหรือการระงับข้อพิพาททางภาษีเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดภายใต้กฎหมายการลงทุนระหว่างประเทศอย่างไรบ้าง
อืม อืม
แล้วมันแตกต่างอะไรกับข้อจำกัดภายใต้องค์การการค้าโลก
อื
อืมค่ะ
ม ก็คืออาจารย์มองทั้งสองมิติเนอะทั้งในแง่ของภายใต้พันธกรณีที่เรามีกับเอ่อ
มองถาม
ดับเบิลยู ที โอ องค์การการค้าโลกนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการลงทุนด้วย
ใช่ค่ะอืม การลงทุนด้วยค่ะอืม
อืมก็คือเปรียบเทียบทั้งสองมิติเลย
ใช่ค่ะค่ะ
แล้วสำหรับงานวิจัยชิ้นที่สองเนี่ยค่ะท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ตั้งโจทย์วิจัยไว้ว่าอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะสำหรับโจทย์วิจัยหรือว่า research question นั้นก็จะแบ่งออกเป็นหลักๆได้ทั้งหมดสี่ประเด็นหลักด้วยกันค่ะ
อืม
ประเด็นหลักหลักแรกนะคะที่ตั้งโจทย์ไว้ก็คือว่าเพราะเหตุใดหรือว่าเหตุผลใดที่อำนาจอธิปไตยของรัฐในทางด้านภาษีอากรเนี่ยต้องถูกจำกัดภายใต้กฎหมายการลงทุนระหว่างประเทศด้วยแล้วมีความแตกต่างจากเหตุผลของข้อจำกัดอำนาจอธิปไตยภายใต้กฎหมายองค์การการค้าโลกหรือไม่อย่างไรอันนี้คือเป็นคำถามประเด็นที่หนึ่งค่ะก็จะเป็นคำถามในเชิงทฤษฎีก่อนค่ะทีนี้หลังจากที่ได้คำตอบของคำถามในประเด็นที่หนึ่งแล้วคำถามวิจัยในประเด็นที่สองก็คือด้วยเหตุผลดังกล่าวอะค่ะหลักกฎหมายที่มาจำกัดอำนาจอธิปไตยในทางภาษีของเราเนี่ยค่ะมีหลักกฎหมายอะไรบ้างภายใต้สนธิสัญญาคุ้มครองการลงทุนระหว่างประเทศ
อืม
ค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นคำถามวิจัยที่สองซึ่งเป็นหลักกฎหมาย ทีนี้คำถามวิจัยอันที่สามอะค่ะก็จะเป็นในเรื่องของลักษณะของข้อพิพาทนะคะคือพอเราทราบแล้วว่าอำนาจอธิปไตยในทางภาษีของเราเนี่ยถูกจำกัดภายใต้กฎหมายการลงทุนระหว่างประเทศด้วยแล้วข้อพิพาทที่มันเกิดขึ้นนะคะเอ๊ะมันเกิดขึ้นกับภาษีประเภทใดบ้างเพราะประเทศไทยเนี่ยมีภาษีต้องณปัจจุบันคือสิบเอ็ดประเภทแล้วในอนาคตอาจจะมีมากขึ้นเรื่อยๆก็ได้แล้วภาษีประเภทอะไรบ้างที่อยู่ภายใต้ข้อจำกัดภายใต้สนธิสัญญาการลงทุนระหว่างประเทศแล้วเหมือนหรือแตกต่างจากข้อจำกัดภายใต้องค์การการค้าโลกอย่างไร
อืม อืม
อันนี้ก็คือเป็นคำถามประเด็นที่สาม
ค่ะ
ส่วนประเด็นที่สี่ก็จะเป็นจุดที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งค่ะว่าถ้าเกิดข้อพิพาทขึ้นแล้วเนี่ยนะคะอย่างถ้าสมมติกรณีที่นักลงทุนมาฟ้องอ่ามาตรการทางภาษีของประเทศไทยเอ๊ะวิธีการระงับข้อพิพาทภายใต้สนธิสัญญาคุ้มครองการลงทุนเนี่ยเอ๊ะเป็นยังไงนะจะเหมือนหรือแตกต่างจากการระงับพิพาทภายใต้
อืม เป็นอย่างไร อืม
ดับเบิลยู ที โอ หรือเปล่าแล้วผลเป็นอย่างไรอันนี้เป็นคำถามสี่ประเด็นหลักค่ะทีนี้พอได้คำตอบของสี่ประเด็นหลักนี้แล้วสุดท้ายก็คือก็มีความมุ่งหมายที่จะเสนอแนะ recommendation ให้กับผู้กำหนดนโยบายภาษีผู้ออกกฎหมายภาษีการบังคับใช้กฎหมายภาษีแล้วก็รวมทั้งระบบการระงับข้อพิพาททางภาษีต่อไปให้สอดคล้องกับพันธกรณีระหว่างประเทศค่ะอันนี้ก็เป็นเป็นคำถามหลักสี่อันแล้วก็ทั้งสี่อันก็รวมไปตอบเป้าหมายใหญ่ของวิจัยนี้เพื่อ
อืม ซึ่งจะนำไปสู่นำเอ่อนำไปสู่ข้อเสนอแนะนะคะซึ่งเดี๋ยวข้อเสนอแนะอะไรก็
ข้อเสนอแนะต่อไปค่ะ เดี๋ยวใครว่ากัน
โจทย์วิจัยก็ครอบคลุมมากเลยทีเดียวนะคะคราวนี้
ค่ะขอบคุณ
แน่นอนแหละท่านอาจารย์ต้องใช้เวลาในการทำวิจัยชิ้นนี้นะคะพอสมควรเลยเพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันก็คือมีความหลากหลายและหลายมิติแล้วก็มีการเปรียบเทียบด้วยถูกไหมคะคราวนี้อยากจะแบบว่า
ค่ะ
shortcut ไปเลยค่ะท่านอาจารย์ว่าถ้าหลังจากที่ท่านอาจารย์ทำงานวิจัยเสร็จเรียบร้อยเนี่ยผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะคะเออมันคืออะไรและอาจารย์เนี่ยได้เสนอแนะอะไรเอาไว้ในงานวิจัยบ้างอะค่ะอาจจะเล่าให้พวกเราฟังคร่าวๆค่ะ
ค่ะก็คือสำหรับคำถามประเด็นแรกนะคะว่าด้วยเหตุผลอะไรที่อำนาจอธิปไตยทางภาษีของประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านนโยบายด้านกฎหมายด้านการบังคับใช้กฎหมายแล้วก็รวมถึงการระงับข้อพิพาททางภาษีเนี่ยไปถูกจำกัดภายใต้กฎหมายการลงทุนระหว่างประเทศอันนี้นะคะก็คือจากการศึกษาในด้านของทางทฤษฎีทฤษฎีที่ใช้ก็คือเป็นเศรษฐศาสตร์การเมืองระหว่างประเทศหรือว่า
อืม
political economy คือข้อจำกัดอำนาจอธิปไตยมาจากแนวความคิดของ neoliberalism หรือว่าลัทธิเสรีนิยมใหม่ที่จะมีอิทธิพลในระบบเศรษฐกิจโลกภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะคะก็คือความมุ่งหมายของ neoliberalism เนี่ยต้องการที่จะเปิดเสรีทางเศรษฐกิจทั้งทางด้านการค้าการลงทุนระหว่างประเทศนะคะที่ดังนั้นนะคะทั้ง
อืม
กฎหมายภาษีอากรของเราเนี่ยจึงถูกจำกัดทั้งภายใต้ กฎหมายขององค์การการค้าโลก และก็กฎหมายการลงทุนนั่นเอง คือมาจากหลักการและเหตุผลเดียวกัน แต่เดี๋ยวเราจะไปดูต่อในคำถามประเด็นที่สองว่า อ้าว ถ้ามันอยู่บนหลักการและเหตุผลเดียวกันเนี่ย ไอ้หลักกฎหมายที่มาจำกัดอำนาจอธิปไตยของเราเนี่ย มันมีเรื่องอะไรบ้าง แล้วมันเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงอันอันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งค่ะ
อืม
แม้ว่าตัวกฎหมายขององค์การการค้าโลก แล้วก็สนธิสัญญาคุ้มครองการลงทุนระหว่างประเทศเนี่ยจะมาจากลัทธิเสรีนิยมใหม่หรือแนวคิดเสรีนิยมใหม่เหมือนกัน แต่ปรากฏว่าพอไปดูประวัติความเป็นมาแล้ว เขามีที่มาต่างกันค่ะพี่ป้านอืม
อื มสำหรับสองตัวนี้ใช่ไหมคะอืม
สำหรับสองตัวนี้ก็คือว่าตัว ดับเบิลยู ที โอ เนี่ยนะคะถ้าเอ่อเอ่อมันมันเป็นณปัจจุบันนะคะเป็นข้อตกลงทางการค้าในระดับพหุภาคีนะคะพอมันเป็นระดับระดับพหุภาคีปุ๊บเนี่ยนะคะตัวหลักกฎหมายที่มาจำกัดอำนาจอธิปไตยมันค่อนข้างจะมีความ
อืม
balance หรือว่าสร้างสมดุลกับอำนาจอธิปไตยของรัฐก็หมายถึงว่าด้านหนึ่งอ่ะเขาต้องการส่งเสริมการค้าเสรีนั่นแหละก็จะมีหลักกฎหมายอยู่ใน
อือฮึ
แกตบ้างอยู่ใน anti dumping อยู่ใน custom valuation agreement แต่ข้อดีของ ดับเบิลยู ที โอ อย่างหนึ่งก็คือเขามีข้อยกเว้นค่ะอ่าถ้าเป็นมาตรการทางภาษีที่มีความจำเป็นในการคุ้มครองสุขอนามัยของประชาชน Public Health อ่า
อื ม
หรือว่า Environment อย่างสิ่งแวดล้อมเนี่ยยังมีข้อยกเว้นที่รัฐนะคะสามารถที่จะยกเป็นข้อต่อสู้ได้อยู่อันนี้น่ารักมากคือมัน
อ่าฮะ
balance ระหว่าง Free Trade กับ Sustainable Development โดยผ่านทางหลักกฎหมายของ
อ่าฮะ
ดับเบิลยู ที โอนั่นเอง
ก็คือพูดง่ายๆว่ายังยังเคารพอธิปไตย
ใช
ทาง่ด้านภาษีของแต่ละประเทศที่เข้าไปเป็นภาคีอยู่ด้วย
อยู่ด้วยค่ะ แต่ว่าต้องออกมาด้วยความจำเป็นเพื่อเอ่อส่งเสริมสิ่งแวดล้อม
อืม
ส่งเสริมสุขภาพอนามัย
อ่า
หรือมีเหตุผลที่จำเป็น ซึ่งอันเนี้ยน่ารักมาก
ค่ะ
แล้วก็ ของในกลุ่มในในในกฎหมายภายใต้ ดับเบิลยู ที โอ ทีนี้ อีกด้านหนึ่งคือกฎหมายการลงทุนระหว่างประเทศเนี่ยจริงๆแนวคิดเนี้ยก็เกิดช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองเหมือนกัน แต่อาจจะแบบโชคร้ายนิดหน่อย เพราะว่าในระหว่างที่มีการเจรจาข้อตกลงภายใต้ แกต นะคะ เขาเรียกว่า Trade Related Investment Agreement ภายใต้แกตก่อนที่จะเป็น
อือฮึ อือฮึ
ดับเบิลยู ที โอ ตัวกฎหมายสนธิสัญญาคุ้มครองการลงทุนเนี่ยถูกหยิบยกเข้าไปเจรจา คือเขาอยากจะรวมไว้ใน ดับเบิลยู ที โอ เหมือนกัน
อือฮึ
แต่ว่ามันไม่สำเร็จเพราะว่ามันมีความได้เปรียบเสียเปรียบระหว่างรัฐผู้ส่งออกการลงทุนกับรัฐผู้รับการลงทุน ก็โชคไม่ดีนิดหน่อย ก็คือสนธิสัญญาการลงทุนก็เลยถูก kick out ก็เลยถูกเตะออกมาจากการเจรจาระดับพหุภาคี
อือฮึ
กลายเป็นว่าประเทศไหนที่อยากจะส่งเสริมการลงทุนเนี่ยคุณไปตกลงระดับทวิภาคีเองอ่า
อื ม
ทีนี้พี่ป้านอาจจะเริ่มสังเกตแล้วแหละว่าอ้าวถ้าตกลงระดับทวิภาคีอ่ะอย่างเงี้ยประเทศที่มีอำนาจทางเศรษฐกิจมากกว่าก็ได้เปรียบสิ
ได้เปรียบใช่
ใช่เลยค่ะ ตรงนี้ใช่เลยค่ะ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่หลักกฎหมายภายใต้สนธิสัญญาการลงทุนนะคะในเขาเรียกว่า first generation Investment Agreement ก็เลยมุ่งเน้น protect หรือคุ้มครองนักลงทุนต่างชาติที่มาจากประเทศที่ค่อนข้างร่ำรวยหรือมั่งคั่ง
อื
แล้วก็จะไม่ค่อยมีข้อยกเว้นเหมือน
ม
ดับเบิลยู ที โอ อ่านั่นแหละค่ะ
คือเหมือนกับเทไปให้กับ
เทไปอี
ฝั่งผู้ได้เปรียบนั่นเองอืมอืมอืม
ฝั่งผู้ได้เปรียบนั่นเองค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในสมัยแรกอะค่ะ ก็จะไม่ได้มีการยกเว้นมาตรการทางภาษีอะไรไว้โดยเฉพาะเลยด้วยซ้ำค่ะ
อืม
อย่างเช่นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดในบางทีถ้าท่านไหนอยากจะศึกษาต่อก็อยู่ในห้องสมุดหรือว่าที่เผยแพร่งานวิจัยก็คือว่าอย่างสนธิสัญญาคุ้มครองการลงทุนของประเทศไทยอะค่ะ เกือบทั้งหมดจะไม่มีข้อยกเว้นให้กับอำนาจอธิปไตยทางภาษีเลยเพราะเป็นสนธิสัญญาในรุ่นเก่าที่มุ่งเน้นคุ้มครองประโยชน์ของนักลงทุนต่างชาติ
อืม
แต่แต่ลืมที่จะ balance อำนาจอธิปไตยของรัฐนั่นเอง อันนี้คือคือลักษณะของหลักกฎหมายที่เกิดขึ้นในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ
อืม อ่าค่ะ
นี่แหละก็เป็นความแตกต่างระหว่างสนธิสัญญาการลงทุนกับกฎหมายของ ดับเบิลยู ที โอ ค่ะ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่สองที่เราเจอนะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ประเด็นที่สามก็คือการระงับข้อพิพาทนะคะ เอ๊ะ ข้อพิพาทที่เกิดขึ้นมันต่างกันหรือเปล่า จริงๆจะมีส่วนที่เหมือนและก็ส่วนที่ต่างค่ะ
อืมอืม
ก็คือส่วนที่เหมือนก็คือว่า โห ภายใต้ ดับเบิลยู ที โอ เนี่ยภาษีทุกประเภท คือคือคือบางบางท่านอาจจะมองว่า ดับเบิลยู ที โอ เน้นที่ศุลกากร เหมือน Trump Tariff อ่าหรือเปล่า
อ่าฮะ
แล้วภาษีประเภทอื่นอย่างเช่นเอ่อ income tax ภาษีเงินได้ ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีสรรพสามิตที่เก็บจากสุรายาสูบอย่างเงี้ยจะรวมไปด้วยหรือเปล่านะ
อ่าอ่า
รวมค่ะ อันนี้เหมือนกันก็
อ๋อรวมหมดเลย
รวมหมดเลย ใช่ก็คือภายใต้
เออ
ดับเบิลยู ทีโอ
มันพูดเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมคะเออ
ดับเบิลยู เลยคือภาษีทุกประเภทค่ะไม่ใช่เฉพาะศุลกากร จะถูกจำกัดภายใต้กฎหมายขององค์การการค้าโลก เพียงแต่ว่าศุลกากรน่ะมันมีผลกระทบโดยตรงต่อการค้าระหว่างประเทศก็เลยถูกจำกัดมากหน่อยอ่า
อืม อ่า เพราะเออเพราะมันไปเกี่ยวพันกับกับประเทศอื่นๆอืมอืมนำเข้าส่งออกค่ะ
ค่ะ การนำเข้าส่งออกใช่ ค่ะแต่ว่าภาษีอื่นก็ไม่รอดเหมือนกันค่ะ ไม่รอดเหมือนกันนะคืออยู่ภายใต้
<chuckles>
ดับเบิลยู ที โอ เหมือนกัน ทีนี้กฎหมายการลงทุนล่ะ ตรงนี้น่ากลัวเหมือนกัน เพราะว่าจากการศึกษาวิเคราะห์จากคดีที่เกิดขึ้นนะคะ ภาษีทุกประเภทถ้าไม่เราไม่ได้ยกเว้นเอาไว้อะค่ะ ก็สามารถถูกฟ้องนะคะโดยนักลงทุนต่างชาตินะคะภายใต้สนธิการสัญญาการลงทุนเช่นกันเพียงแค่ว่าลักษณะแตกต่างระหว่างข้อพิพาทสองอันอยู่ตรงที่ว่า
อืม อืมฮึ
สำหรับ ดับเบิลยู ที โอ เนี่ยถ้าเราแพ้คดีเหมือนที่เราประเทศไทยเคยแพ้คดีใน ดับเบิลยู ที โอ นะคะเราต้องแก้ไขกฎหมายภาษีของเราให้ถูกต้องสอดคล้องกับพันธกรณี จะมีอยู่กรณีหนึ่งที่อยู่ใน research ก็คือว่าพระราชกฤษฎีกาเกี่ยวกับภาษีมูลค่าเพิ่มมันไปขัดกับหลัก national treatment ของ ดับเบิลยูที
อืมอืมฮึ
โอ เราก็ต้องยกเลิกอันนั้นไป
ต้องแก้ไขต้องปรับเปลี่ยน
ใช่หรือว่าอีกอันหนึ่งคือการกระทำทางฝ่ายปกครองค่ะของหน่วยงานจัดเก็บภาษี ถ้าเราไม่ได้ใช้หรือตีความตามหลัก ดับเบิลยู ที โอ เนี่ยเขาก็จะให้เราเพิกถอนการกระทำทางปกครองหรือการประเมินภาษีนั้นซะที่ไม่ถูกต้องเป็นต้น
อืมอืม
นี่คือ ดับเบิลยู ที โอ แต่ส่วน International Investment Law เนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ ก็คือว่าเขามุ่งที่ค่าเสียหาย คือเหมือนถ้าเกิดว่าสมมติว่ามาตรการทางภาษีเราผิดพันธกรณี ก็จะต้องชดใช้ค่าเสียหายให้กับนักลงทุนต่างชาติ อันนี้ก็เรียกว่า
อ่าโอเค
มีทั้งเหมือนและแตกต่างกันค่ะในในในประเด็นที่สามคือข้อพิพาทค่ะ
อืม
ทีนี้มาถึงประเด็นที่สี่ก่อนที่จะเป็นข้อเสนอแนะก็คือเรื่องของกระบวนการระงับข้อพิพาทนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือถ้าเป็น ดับเบิลยู ที โอ หลายๆท่านอาจจะพอนึกออกก็คือเพราะว่ามันเรามีเรื่องของทรัมป์ด้วย แล้วก็อาจจะเคยได้ยินว่าเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อนอเมริกาก็ไปบล็อกการตั้ง appellate body member เดี๋ยวเอาไว้เราค่อยเก็บไปคุยกันอีกก็ได
อือฮึ เรื่องนี้ว่าอีก้
อะค่ะดับเบิลยู
ใช่ ค่ะ
ที โอ ก็จะมีการระงับพิพาทที่เป็นระบบเป็นระบบเดียวกันคือ ดับเบิลยู ที โอ Dispute Settlement ค่ะ ก็คือจะมีสี่ขั้นด้วยกันก็คือมีปรึกษาหารือกันก่อนถ้าไม่ได้ก็ไป
อืม
panel เหมือนศาลชั้นต้น แล้วก็ไปศาลอุทธรณ์ก็คือ
อืม
appellate body แล้วก็ไป enforcement
ค่ะ อืมอันนี้คือของ ดับเบิลยูทีโออืม
ของ ดับเบิลยู ทีโอแต่ว่าของ investment นี่ถ้าลองไปดูรายละเอียดในเอกสารในงานวิจัยนะคะ จะมีความหลากหลายมากเลยค่ะ
อ๋อแล้วแต่คู่แล้วแต่คู่สัญญาตกลงกันอ่า
แล้วแล้วแล้วเราตกลงกันเลยค่ะคือบางบางสนธิสัญญาก็บอกว่าให้ใช้การระงับข้อพิพาทภายในประเทศบางสนธิสัญญาก็บอกว่าใช้อนุญาโตตุลาการแต่เป็นแบบเอกชน
อืม อืม
เออบางอันก็บอกว่าใช้อนุญาโตตุลาการนะนะคะ แต่เป็น Exit World Bank นะ
อื
นะคะ
ม
บางประเทศก็บอกว่ามีอันนี้เป็นของ อี ยู นะคะ ก็ใช้เป็น bilateral หรือว่าเป็น investment court อันนี้แล้วแต่ตกลงกันเลย มีความหลากหลายมากแบบ
ซึ่งก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป
แตกต่างกันไปก็คือแปลว่าไม่ได้เป็นระบบหนึ่งเดียวกันนั่นเอง
อืม
อันนี้ก็คือตัวกระบวนการระงับข้อพิพาท
อืม
ทีนี้พอมาถึงจุดนี้เราจะพบว่าถ้าเทียบระหว่าง ดับเบิลยู ที โอ กับ Investment Agreement นะ Investment Agreement ค่อนข้างจะแบบก็จะมีความเสี่ยงโดยเฉพาะกับประเทศไทย ซึ่งเราส่วนใหญ่สนธิสัญญาเราจะเป็น first generation ไอ ไอ เอ ค่ะก็คือเป็นทำตั้งแต่อดีตนานแล้วแหละ
อืมอืม
ก็ต้องรอให้มันหมดอายุไปหรือว่าต้องอาจจะต้องแก้ไขหรือเจรจาใหม่ค่ะ
อ่า อืมอืม
ก็นำมาสู่ข้อเสนอเอาหลักๆสองสองประการนะคะ ก็คือประการแรกเราต้องช่วยกันทั้งสองฝ่าย ฝ่ายแรกก็คือผู้ออกนโยบายภาษี ผู้ออกกฎหมายภาษี หรือแม้กระทั่งหน่วยงานที่บังคับใช้กฎหมายภาษี หรือแม้กระทั่งกระบวนการระงับข้อพิพาททางภาษี ซึ่งมันมีลักษณะพิเศษไม่เหมือนอื่นๆ เพราะว่าเราต้องไปที่คณะกรรมการวินิจฉัยอุทธรณ์ก่อน ถึงจะไปศาลภาษี แล้วก็ไปศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาได้ ก็คืออาจจะต้องตระหนักถึงพันธกรณีภายใต้ ดับเบิลยู ที โอ แล้วก็กฎหมายคุ้มครองการลงทุนระหว่างประเทศ คือเรียกว่านักกฎหมายภาษีทั้งหมดทั้งระบบก็ต้องคำนึงถึงเรื่องของกฎหมายการค้าระหว่างประเทศและการลงทุนด้วย
ค่ะ
ทีนี้มีอีกมุมหนึ่งก็คือทางด้านของหน่วยงานที่ไป negotiate หรือเจรจาสนธิสัญญาคุ้มครองการลงทุนเนี่ยอาจจะต้องช่วยหรือว่าทางด้านภาษีด้วยเช่นเดียวกันสำหรับข้อเสนอแนะประการที่สองนะคะก็คือว่านอกเหนือจากทางผู้ออกกำหนดนโยบายภาษี หรือว่าทางด้าน ผู้ออกกฎหมายภาษีการบังคับใช้กฎหมายแล้วก็การระงับพิพาททางภาษีแล้วในอีกด้านหนึ่งค่ะก็คือว่าหน่วยงานที่ไปทำหน้าที่ในการเจรจาต่อรองสนธิสัญญาคุ้มครองการลงทุนระหว่างประเทศเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยตรงนี้ได้ด้วยนะคะโดยการพิจารณากำหนดข้อยกเว้นนะคะไว้ในสนธิสัญญาคุ้มครองการลงทุนในสนธิสัญญาฉบับใหม่ซึ่งเดิมเราจะไม่ค่อยมีตรงนี้เราอาจจะกำหนดเป็นข้อยกเว้นทั่วไปก็ได้แบบหนึ่งค่ะกับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นข้อยกเว้นที่เขาเรียกว่า
อืม
tax carve out tax carve out ก็คือเป็นข้อยกเว้นเฉพาะในทางภาษีเลยซึ่งมีหลายรูปแบบค่ะจะมีทั้งตามที่เสนอในงานวิจัยจะมีทั้งแบบกว้างครอบคลุมภาษีทุกประเภทก็ได้
อืม
หรือว่าจะยกเว้นออกมาจากบางความคุ้มครองก็ได้หรือจะยกเว้นออกมาเฉพาะภาษีบางประเภทก็ได้ค่ะซึ่งจะมีหลายเทคนิคหลายวิธีการด้วยกันตามที่ได้นำเสนอไว้ในงานวิจัยค่ะเรียกว่าถ้าเราช่วยกันทั้งสองฝ่ายคือทางฝั่งภาษีเองเนี่ยพิจารณาพันธกรณีที่เรามีอยู่แล้วก็ทางฝั่ง
อืมอืม การลงทุนอืมอืมอืม
กระทรวงต่างประเทศหรือการลงทุนเนี่ยช่วยกำหนด tax carve out หรือข้อยกเว้นทางภาษีรวมทั้งในสนธิสัญญาใหม่ๆบางประเภทบางของบางประเทศเนี่ยจะมีวิธีการระงับข้อพิพาททางภาษีที่อยู่ภายใต้สนธิสัญญาการลงทุนไว้เป็นการเฉพาะอืมนะคะถ้าเราใส่ตรงนั้นเป็นการเฉพาะสำหรับ
อืม ก็อาจจะช่วยนักลงทุนได้
ก็อาจจะช่วยนักลงทุนได้ด้วยแล้วก็balance
อืม
อำนาจอธิปไตยทางภาษีของเราได้ด้วยค่ะ
อืม
ก็จะนำไปสู่ sustainable development ต่อไป คือไม่ได้คุ้มครองนักลงทุนฝ่ายเดียว ไม่ได้ จะเป็น protect ด้านของ government ฝ่ายเดียว แต่นำไปสู่การ balance ระหว่าง ผลประโยชน์ส่วนรวม แล้วก็การคุ้มครองนักลงทุน สุดท้ายแล้วค่ะประเทศชาติก็จะได้ประโยชน์ต่อไปค่ะก็คือจะเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ
อืมโอเค คือเรียกว่าอันนี้ก็จะเป็นข้อเสนอสำหรับกรณีที่จะไปทำสัญญากันใหม่ทวิภาคีใช่ไหมคะว่าเราควรที่จะมองให้รอบด้านแล้วก็คุ้มครองทั้งผลประโยชน์ของเราเองด้วยแล้วก็แน่นอนเกิดการ
ค่ะ สัญญากันใหม่ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็
balance
กัน
การลงทุนด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
คราวนี้มาถึง คำถามสุดท้ายที่เรามักจะถามอยู่แล้วค่ะสำหรับนักวิจัยนะคะก็คืองานของอาจารย์เนี่ยนะคะจริงๆแล้วมันแน่นอนมันยังมีแง่มุมอีกหลากหลายมากเลยที่จะไปต่อยอดได้
ค่ะ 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 ค่ะ
นะอาจารย์อาจจะแบบเสนอให้พวกเราสักนิดนึงเผื่อว่ามีนักวิจัยมาฟังมีนักศึกษามาฟังแล้วอยากจะไปทำวิทยานิพนธ์ต่อหรืออยากจะไปทำวิจัยเรื่องอื่นด้วย
อืม ค่ะ
รบกวนอาจารย์ช่วยเสนอแนะตรงนี้นิดนึงค่ะ
ค่ะเป็นเป็นเยี่ยมมากเลยค่ะพี่ปานก็คือว่าขอบเขตในทุกในงานวิจัยฉบับนี้เนี่ยก็ยังมีข้อจำกัดอยู่นะคะก็คือว่ามุ่งศึกษาเฉพาะมาตรการทางภาษีภายในประเทศว่าขัดกับว่าจะมีข้อจำกัดภายใต้กฎหมายการลงทุนระหว่างประเทศกับกฎหมายองค์การระหว่างประเทศอย่างไรแต่คำว่ากฎหมายภาษีอะค่ะมันยังมีมิติระหว่างประเทศอีกตัวอย่างเช่นเป็นเรื่องของ
อืม
Double Tax Agreement หรือว่าอนุสัญญาภาษีซ้อนนะคะแล้วเราก็ยังมีในเรื่องของอขออนุญาต บี อี พี เอส หรือ Base Erosion and Profit Shifting ภายใต้ โอ อี ซี ดี อีกค่ะ
อืม
ซึ่ง ท่านที่สนใจเนี่ยอาจจะหยิบยกกฎหมายภาษีระหว่างประเทศแล้วมาศึกษาว่ากฎหมายภาษีระหว่างประเทศนั้นเนี่ย จะขัดหรือแย้งกับ กฎหมายองค์การการค้าโลกหรือว่ากฎหมายการลงทุนระหว่างประเทศหรือไม่อย่างไร
อืม อืม
แล้วจะมีวิธีการประสานยังไงให้การค้าการลงทุนแล้วก็กฎหมายภาษีเนี่ยเป็นในทิศทางเดียวกันนะคะแล้วก็ support พัฒนาการทางเศรษฐกิจต่อไปค่ะ
โอ้อันนี้เป็นประโยชน์สำหรับทาง
อืม
สายนักกฎหมายระหว่างประเทศมากๆ
ค่ะ ใช่
เพราะว่ามันยังมีอีกหลายตัวที่จะมาเปรียบเทียบ
ใช่ ที่
หรือว่าหาข้อดีข้อเสียข้อจำกัดต่างๆใช่ไหมคะ
ศึก ใช่ค่ะ
แล้วก็นำเสนอไป
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นงานวิจัยที่รอบด้านแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยก็ได้รับการเผยแพร่แล้วในรูปของอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะคะ ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้นะคะ ที่เพจของฝ่ายวิจัยคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ แล้วก็จะมีจริงๆแล้วในเพจเนี่ยก็จะมีเวอร์ชันแรก หมายถึงว่ามี งานวิจัยชิ้นที่หนึ่งนะคะของท่านอาจารย์อยู่ด้วยนะคะ แต่ว่าไปไล่อ่านกันนิดนึงนะคะสำหรับวันนี้ต้องกลับขอบพระคุณท่านอาจารย์ตั้มอย่างสูงเลยค่ะ ที่มาให้เกียรตินะคะ แล้วก็มาเล่าเรื่องงานวิจัยให้ฟังนะคะ แล้วก็ในโอกาสถัดไปเราอาจจะได้มาคุยกันอีกให้อาจารย์ตั้มก็จะของานวิจัยอยู่เรื่อยๆนะคะ ถ้างั้นเราพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ